ส่วนคุณน่ะรวยเงินสดเยอะ
สา
ไม่รู้จะไปฝังไว้ที่ไหนมาลงทุนกันไหมคะ
ธุ ทำอะไร
เดือนหนึ่งให้ 10% ครึ่งเดือน
ครับไม่เอาครับ
5% จริงๆ
ไม่เอาเอ้า
ทำไมอ่ะ
ครับถูกหลอกหมดละแบบเนี้ย
จริงๆด้วยคุณสุวิทย์ที่อุบลราชธานีค่ะยังตามกันอยู่เลย
อ่ะ โอ
บ้านฟองน้ำที่ลงทุนไปแล้วให้ดอกเยอะขนาดนี้โดยไฮโซสาวคนนี้ค่ะปิยธิดาที่ตอนนี้คนอุบลคิดถึงอายุ
้ ครับ อืม ครับ
25 ปีแล้วโปรไฟล์เนี่ยโหน่าเชื่อถือนะคะมีเต็นท์รถสปอร์ตรถหรูขายรถมีญาติพี่น้องเป็นไฮโซทั้งนั้นรวยมากชวนทุกคนลงทุนที่บ้านลงทุนฟองน้ำนี่แหละบอกว่า
อืมครับ
5% 15 วันเดือนหนึ่งเอาไปเลย 10% ปีหนึ่ง 120% ค่ะอ้าวคนเชื่อกันทั้งจังหวัดเลยแล้วคนที่เชื่อก็แน่นอนว่าไม่ใช่คนจนอย่างนี้ฉันแน่คือคนมีเงินมีทองอย่างคุณสุวิทย์ค่ะลงทุนกัน
อืมครับ
400 600 ล้านกันคราวนี้เนี่ยน่าจะมีเงินจำนวนมากนะคะที่สูญหายไปเนื่องจากว่าโดนโกงแล้วล่ะแล้วล่าสุดมาเพิ่มอีกแล้วไม่ได้ทำคนเดียวค่ะ
ครับ เออ
ได้ข่าวมาว่าน้องชายทำด้วยน้องสะใภ้ทำด้วย
ว่า โอ้โห
คือทำกันทั้งบ้านเลยน้องชายหรือว่าคุณวุฒินันท์หรือ
ครับ
เตอร์เนี่ยชื่อเตอร์อายุ 23 เท่านั้นเองโอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมอายุ 20 นิดๆรู้ถึงกลโกงแล้วมาหลอกคนอายุเยอะๆ
อืมครับ
คนที่มีงานมีการดีๆทำได้ก็ไม่รู้ค่ะกับน้องสะใภ้อายุ 20 นิดๆนี่แหละค่ะมาบอกว่าช่วยๆกันใครอยากลงทุนใครมีเงินสดแล้วมันไม่อยากไปฝากธนาคารเพราะดอกมันน้อยเปอร์เซ็นต์เดียวเปอร์เซ็นต์นิดๆเท่านั้นเองเอามาฝากตรงนี้ดีกว่า 50,000 ก็เริ่มได้ค่ะอ้าวมีคนมาฝากเลยมีพี่คนหนึ่งนะคะชื่อคุณพักมลบอกว่าเอามาฝากทีแรก 50,000 ก่อนแล้วเขาบอกว่าเดือนหนึ่งให้
อื มครับ
10% สิ้นเดือนปุ๊บแน่มาเลย 55,000 บาทโอ้โห
อ๋อ
ดีใจค่ะเลยเอามาลงอีกเป็น 300,000 บาทแล้วก็ชวนเพื่อนมาลงด้วยเพื่อนเนี่ยมีเงินเยอะค่ะเอามาลง 3.6 ล้านเลยต่างคนต่างเอามาลงคนรู้จักกันก็บอกกันปากต่อปากใครมีเงินสดที่กองไว้เฉยๆในธนาคารก็คิดว่าอันนี้แหละเป็นทางที่จะได้ให้มันงอกเงยขึ้นมาค่ะ
อืมครับ อืมครับ
สรุปแล้วพอลงไปเยอะๆโทรศัพท์ไปไลน์ไป้ติดต่อไปกริบเลยค่ะไม่มีการตอบกลับมาทางนั้นวันนี้ยอดความเสียหายน่าจะอยู่ที่
โอ เออครับ
600 ล้านบาทนะคะแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆจนคนที่เขาเสียหายเนี่ยเขาตั้งกลุ่มไลน์ด้วยกันและพูดคุยกันว่าโอ้โหทวงไปก็เงียบไม่มีการตอบรับเลยไปแจ้งความดีกว่าตอนนี้ตำรวจทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะท่านก็บอกว่ารับเรื่องไว้แล้วก็พยายามจะสืบสวนต่อไปนะคะเพราะว่าคราวนี้เป็นคดีใหญ่มากและใครที่ได้รับความเดือดร้อนรีบมาแจ้งความค่ะจะได้จัดการในคราวเดียวเลยก็คาดว่าอีก
อืม ครับ อื ม ครับ
2-3 วันจะได้รับความชัดเจนแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาอย่างต่อเนื่องเพราะว่า
อืม ครับ
ทางผู้บังคับบัญชาก็ถามมาว่าคดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะแต่ผู้ต้องหาเองน่าจะออกนอกพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ เออเอานะครับโอ้เห็นไหมครับเออ
ได้เงินคืนยากคุณสุวิทย์กรณีแบบนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะอยากให้ได้คืน
ทำมาหากินดีกว่านี่นะฮะ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง